อืมออกมาตัวหนึ่งอีกสามตัว เราขยับไปทีละขั้นนะทีละ step เออเนี่ยดอกเนี้ยสามตัวอย่างเงี้ย อ่ะสวัสดีเพื่อนๆนะจ๊ะสวัสดีสวีดัตวันนี้อยู่กับ กบของพีพีนะจ๊ะลองย้ายค่ายดูบ้างนะ ย้ายค่ายเบอร์เดิมนะ นะวันนี้ทุนเรามาพันห้าเราจะไปเริ่มกันที่ bet ยี่ซื้อสองพันใช่ไหม พันห้า bet สิบแล้วกันขอ bet สิบนะขอ bet สิบ ดูตลาดหุ้นสักห้าสิบหมุนเร็วๆก่อนดีกว่านะ อ๋อเข้ามาแล้วอย่าลืมนะจ๊ะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ หมดห้าสิบหมุนเดี๋ยวเราไปซื้อนะถ้ามันไม่เข้านะ โอ้โหกบ กบนิ่งเลยนะ โอ้โหนิ่งจริงนิ่งจัด โอ้โหโบนัสสามตัวก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรเลยโถกบ ดูมันดูมันดูมัน แต่ที่เห็นคือโบนัสออกดีนะน่าจะสนใจน่าซื้อนะ เพราะว่าถ้าเราซื้อปุ๊บแล้วมันกินโบนัสออกดีมันกินแมลงเยอะๆนะแมลงออกเยอะนะ เต็มเทือกอ่ะผมพูดเลย วายเต็มจอ ไปลุ้นอีกเนี่ยอ่ะ พอซื้อปุ๊บนะแมลงไม่ออก ทีตอนนั้นเอาสองตัวสามตัวทีนี้เอาตัวเดียวโอ้ยกบ อ๋อแต่ไม่นำจ่ายเลยอะ <laughs> เอออย่างเงี้ยออกสามตัวอย่างเงี้ยเออ โอ้เพิ่งนำจ่ายสองร้อย โอ้ยดอกนี้สวยดิเป็นไงอะแมลงออกสามตัว ดื้อ อืม ขยายใหญ่ไปลูกตกอ้วนไป อีกสองตัว เออสามหมุนสองตัวนะสองตัวนะขอสองตัวนะ โอ้โห จะกักไปไหน เออสองตัวแล้วเนี่ยอืมสวย อีกสี่ตัวลูกพ่อ เต็มจอขนาดนี้ เออกำไรเห็นเห็นเนี่ยเป็นไงอ่ะผมบอกแล้วว่าแมลงออกดีวันเนี้ย แมลงเขาออกดีโห โอ้ยสี่พันเจ็ด อีกทีเดียว ก็สี่พันเจ็ดอ่ะมั่งโหใหญ่ขนาดนี้ โอ้โห เหลือจะเชื่อ โอ้โห หมื่นเลยวะ เนี่ยเพราะแมลงออกดีนะเป็นไงอ่ะ หมื่น แตกหมื่น โอ้โห ไม่เสียหายซื้ออีกสักทีก็ไม่เสียหาย คืนเขาหน่อยซื้อเบ็ดยี่ด้วยสองพันเนี่ย ซื้อเบ็ดสิบพอเบ็ดสิบพอ เอาอีกสักหมื่นไหม ไอ้กบ ลูกพ่อ ขอสวยๆขอแมลงออกสวยๆเหมือน ดอกเดียวเปลี่ยนชีวิตสามตัว อืมออกมาตัวหนึ่งอีกสามตัว เราขยับไปทีละขั้นนะทีละสเต็ปเออเนี่ยดอกเนี้ยสามตัวอย่างเงี้ย สี่นี่หว่าโอ้โห อืม อีกสองตัวอีกสองตัว เออ อืม ขอใหญ่สุดอะวันนี้ขออยากดูใหญ่สุด อีกสี่ตัวลูกพ่อ สี่หมุนก็สามตัวเนี่ยจะได้ไหม สามหมุนก็สองตัว โอ้โห ไม้นี้ไม่ออกเว้ย อีกหมุนเดียวนะ อีกสองหมุนก็อีกหนึ่งตัวขออีกหนึ่งตัวก่อนเลย เออออกมาแล้วสองตัวด้วยไง อืม การันตีไม้ สามพันแล้วโอ้โหบวกหนึ่งเองฮะ สามตัวไปเลย โอ้ย โอ้โห ทีนี้ได้สองพันเองฮะ รออะไรนะครับหนีดิครับ ออกมาสองตัวเลยเห็นปะ ลุ้นอีกสักทีไหมอะเอา เพื่อนๆว่าไงครับอีกสักทีไป อีกสักทีขอเบ็ด ไม่เอาเดี๋ยวไม่อยากเสี่ยงอะ เบ็ดสิบมันกำลังออกดีนะ เอา สูตรผมอย่าไปโลภมันนะ ยังไงวันนี้เราก็กำไรเห็นเห็นแล้วนะดูดิ โอ้ที่อย่างนี้ไม่ออกอะ แววจะขาดทุนแล้วนะแววจะขาดทุนแล้วนะ ขอแมลงสิบหกตัวขอสิบหกตัวบันเทิง ขอสามตัวก่อน ขอสามตัวสวยๆโอ้ได้ตัวเดียวอีกแล้วได้ไม้ละตัวงี้ขาดทุนนะครับ เหมือนกบมันเริ่มอิ่มแล้วนะ ออกสามตัวช่วยชีวิตกัน อย่างนี้เจ็บ มันเริ่มอิ่มแล้วนะมันเริ่มอิ่มจริงๆแล้ว วันนี้กำไรหมื่นหก นะครับ ทุนมาพันห้ายังไงก็ขอตัวก่อนนะครับ มันเริ่มอิ่มแล้ว รีบชิ่งดีกว่านะจ๊ะ บ๊ายบาย